หนังเริ่มต้นในปี สองพันแปด เจฟผู้พ่อหนี จากไปพอกับลูกทั้งสองคนดิรี่และเวน ในรถ โดยใช้การยิง เพื่อฆ่าตัวตายและลูกสาว แต่เขากลับเจออุบัติเหตุรถเสียหายกลางป่า หลงทางไปในที่ที่ไม่คุ้นเคย หลังจากนั้นทั้งสามคนก็หายไปจากบ้านจนไม่เหลือร่องรอยใดๆ ห้าปีหลังจากนั้น ตำรวจพบเด็กสาวสองคนที่ยังมีชีวิตอยู่ในบ้านไม้กลางป่า แต่เด็กสาวทั้งสองกลับไม่ได้พูดภาษาปกติ กลับพูดภาษาผสมผสานและทำท่าทางที่แปลกประหลาด ดิลี่และเวนถูกพาตัวไปสู่การดูแลของอันนา ผู้เป็นป้าและสามีลูคัส ลูคัสและอันนาพยายามที่จะช่วยให้เด็กๆปรับตัวให้เข้ากับชีวิตปกติ แต่ทุกอย่างเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอย่างผิดปกติ เมื่อเด็กสาวเริ่มแสดงพฤติกรรมแปลกประหลาด พูดถึงแม่คนหนึ่งที่เด็กทั้งสองอ้างว่าอยู่กับพวกเขามาตลอดในป่า ความผูกพันระหว่างเด็กสาวกับแม่นี้เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นจนเริ่มเกิดเหตุการณ์ที่น่าสยดสยอง อันนาเริ่มสงสัยว่าเด็กๆไม่ได้พูดถึงแค่แม่ธรรมดา แต่เป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับที่คอยดูแลพวกเขา แม่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา เธอเป็นผีผู้หญิงที่ถูกฆ่าในอดีต ผ่านการบำบัดและสื่อสารกับเด็กสาว อันนาพบว่าแม่อาจจะเป็นวิญญาณที่เคยอาศัยในบ้านหลังนั้นและคอยปกป้องเด็กๆ และสิ่งที่แม่ต้องการคือการให้ลูกสาวทั้งสองกลับไปอยู่กับเธอ เหตุการณ์เริ่มตึงเครียด เมื่อวิญญาณของแม่ปรากฏตัวจริงๆ ลูคัสพยายามหาทางออกจากเหตุการณ์ที่ตึงเครียดนี้ แต่ก็ถูกวิญญาณแม่ยึดครอง อันนาต้องปกป้องทั้งลูคัสและเด็กสาวจากวิญญาณที่ต้องการพาเด็กๆไปอยู่กับเธอในโลกมืด การต่อสู้ระหว่างแม่และอันนาเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุด อันนาตัดสินใจสละชีวิตของตัวเองเพื่อช่วยให้เด็กสาวทั้งสองได้หลุดพ้นจากการถูกครอบงำโดยวิญญาณแม่ หลังจากที่วิญญาณของแม่ถูกทำลาย อันนาก็กลายเป็นผู้ที่ดูแลเด็กสาวทั้งสองคน แต่ในที่สุดโลกที่พวกเขาเคยรู้จักก็เปลี่ยนแปลงไป เด็กสาวที่เติบโตขึ้นจากวิญญาณแม่กลับพบความสงบและความรักจากการดูแลของอันนา